ทุกท่าน ขณะนี้1 นาทีจะได้เวลาขบวนรถเร็วที่ 135 กรุงเทพทางอุบลราชธานี เที่ยวกำหนดเวลา6:40 น.จอดเทียบขบวนในชานชาลาที่ 7 จออกจากสถานีที่ 9 ขอบคุณค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับสวัสดียามเช้าๆนะครับผมวันนี้เรามาเจอกันที่สถานีรถไฟกรุงเทพนะ ที่เก่าเวลาเดิม วันนี้เรามาดูขบวนรถเร็วที่ 135 นะ กรุงเทพอุบลราชธานี ก็ใกล้เวลาที่ขบวนรถจะออกจากสถานีกรุงเทพนะ ออกจากชานชาลาที่ 7 นะครับผม สำหรับวันนี้หัวรถจักรก็เป็นฮิตาชิหมายเลข 4506 นะ นี่นะครับ หวีดหนึ่งครั้งนะครับก่อนขบวนรถออก เคลื่อนขบวนแล้วนะ ท้ายขบวนนะครับ ตู้แอร์2ตู้ สุดยอดครับ
รอเที่ยวชานชาลาที่เดินทางออกขบวน
ไปแล้วนะครับขบวนรถเร็วที่ 135 กรุงเทพอุบลนะ
โปรดนั่งรอด้านในชานชาลาที่ 4 ค่ะ ขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่ 4 จากเชียงใหม่ กำลังเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่ 1 ค่ะ
ก็ออกจากสถานีกรุงเทพ ก็จอดที่สถานีสามเสนเป็นสถานีต่อไปนะครับผม เดินทางปลอดภัยทุกๆท่านนะฮะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับผม สวัสดีครับ